มหัศจรรย์พันกาย ไข่ไก่ชินโช
กลับเข้ามาสู่รายการมหัศจรรย์พันกาย
ไข่ไก่ชินโช
กลับเข้ามาค้นหาความมหัศจรรย์ของร่างกายเราต่อนะคะคุณอีคิวค่ะสมัยปัจจุบันนี้ใครๆก็อยากที่จะมีซิกแพคกันทั้งนั้น
ไม่รู้มีไหม
ท็อปแท็บโชว์ดิ
อย่างผมนี่พูดเลยว่า ไม่มีครับ
ลุกทำไม
พี่โฟกัสเนี่ยมีแน่นอนเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาโอ้โห
ไม่มีแต่อยากมีนะที่ผู้ชายมีซิกแพคใช่ไหมแต่เราอยากมีแบบสองเส้นอะ
เป็นลอน Hey guy do you have a six pack?
มีแพ็คเดียวนะ
แพ็คเดียว อยากมีไหมหรือเราอยู่ในช่วงที่กำลังออกกำลังกาย
ใช่ครับ
ซื้อเอา 8,000
8,000 ได้
เดี๋ยวไม่ได้ซื้อของว่าเอา6แพ็คนะ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่น้ำขวดไม่ใช่น้ำขวดครับผมซิกแพคเนี่ย
ซิกแพคก็คือกล้ามเนื้อของเรานี่แหละ
เป็นสิ่งที่มนุษย์โลกผู้ชาย
อยาก
มีนะไหนใครอยากมีซิกแพคบ้างยกมือหน่อยในห้อง
โอ้
โหเห็นไหมส่วนมาก
ผู้ชาย
ทุกคนอยากมีผมก็อยากมีแต่ไม่เคยทำได้
คำถามของเราก็เลยเข้ามาเลยค่ะที่ว่าทำไมเราถึงมีซิกแพคได้
จะบอกเลยนะครับคุณผู้ชมครับซิกแพคนี่นะครับเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนปุถุชนทุกคนมีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเป็นนายแบบนางแบบนะครับมันมีอยู่แล้วที่หน้าท้องของเรานี่นะครับเพียงแต่ว่าไขมันเป็นชั้นที่บดบังอยู่ทำให้เรามองไม่เห็นซิกแพคการออกกำลังกายเลยทำให้นี่ครับกล้ามเนื้อมีการหดบีบรัดหดบีบรัดไปเรื่อยๆนะครับทำให้เห็นลูกซิกแพคที่ชัดขึ้นเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าซิกแพคเหมือนความรักครับไม่ใช่ไม่มีแต่มันยังไม่มา
ไม่จริงไม่จริงจริงๆแล้วร่างกายอ่ะถ้าเราอยากได้ซิกแพคเราต้องสร้างมันขึ้นมาเองค่ะเพราะว่ากล้ามเนื้อในท้องของเราน่ะมีเป็นแค่ลอนเดียวเท่านั้นค่ะไม่ได้แยกแตกตัวเป็น6แล้วก็รอที่จะผุดแจ้งเกิดขึ้นมาเหมือนบางคนที่แบบผู้ชายออกกำลังกายมากๆแล้วไม่ต้องการไขมันเลยอยากจะมีแต่ซิกแพคเขาก็จะไปกินวิตามินเสริมพวกที่เขาเรียกว่าเสริมสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาใหม่เท่านั้นเองนะคะจริงๆแล้วซิกแพคไม่ได้มีอยู่กับร่างกายถ้าคุณอยากได้ต้องออกกำลังกายเท่านั้นค่ะ
เอาละครับผมนี่แหละครับ
คือคุณอีคิวเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอยู่แล้วในร่างกายของเราแต่พี่ต้นหอมบอกว่ามันมีเองไม่ได้เราต้องสร้างขึ้นมาต่างหากถ้าจะเชื่อใครคิดดูดีๆแต่ว่าเรามี50 เสียงในห้องส่งนะคะที่จะช่วยคุณได้ค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
50 ท่านนะครับ พร้อมแล้ว ยกครับ เหมือนเหมอนะเหมือนเหมอนะ
ทีนี้กลับมาสมสารหาฉัน
ไม่เชื่อพี่ต้นหอม
เพราะว่า ก็ถ้าอยากเราไม่มีอ่ะถ้าอยากมีเราก็ต้องทำ
อ๋อคือปกติมันไม่น่าจะมีอยู่แล้วถ้ามีเพื่อนเราที่เห็นมันต้องมีสิใช่ไหม
ใช่
นี่มันไม่มีมันก็ต้องสร้างขึ้นมาทั้งหมดอ๋อทำไมถึงเชื่อพี่อีคิว
ก็คิดว่าปกติมันน่าจะมีอยู่แล้วครับแล้วแค่เราออกกำลังกายอย่างที่พี่อีคิวบอกก็จะทำให้กล้ามเนื้อมันโปดปูนขึ้นแล้วไขมันมันลดลงก็จะเห็นเด่นชัดขึ้น
เอานี่แหละครับสรุปกันนิดนึงใกล้เคียงมากนะครับคุณผู้ชมครับสีแดง29สีน้ำเงิน21ครับ
ถือว่าใกล้เคียงแต่ส่วนมากเชื่อแดงมากกว่า
เอาล่ะทั้งสามท่านนะครับ
ครับ
ลักษณะเหมือนเป็นผู้มีองค์ความรู้ที่ดีถ้าตอบถูกก็โอเคแต่ถ้าตอบผิดคุณหมอ
อย่าลืมว่าถ้าตอบผิดนะคะบทลงโทษของเราในวันนี้เนื่องจากเกี่ยวกับซิกแพคเพราะฉะนั้นบทลงโทษของเราก็เกี่ยวกับซิกแพคเช่นเดียวกันค่ะ ซิทอัพซิกแพคค่ะ จะต้องซิทอัพจนได้ซิกแพคตามที่เราต้องการ
ครับผมถ้าไม่ได้เราจะถ่ายทำจนกว่าคุณจะได้ซิกแพค
ถูกต้องค่ะเพราะเราซื้อเวลาตลอดปีช่อง
ไม่มีปัญหาครับผมพร้อมแล้วยกพร้อมกันนะครับทำไมเราถึงมีซิกแพคเชื่อสีน้ำเงินคุณอิคคิวเชื่อสีแดงคุณต้นหอมพร้อมแล้ว ยกครับ
Oh my god, oh my god, I can't believe it.
Yeah, bro. Yeah, yeah.
Awesome, it's fabulous, you know, man.
เล่นเป็นเพื่อนเขาหน่อย
อ๋อเขาบอกอะไรอะไรไฟ
แปลทั้งหมดว่าไงคะเมื่อสักครู่นี้
ผมจำจากในหนังฝรั่ง ผมดูรถตู้อนุสาวรีย์เมื่อเช้าเปิดแล้วผมก็จำไม่แปลให้
เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงอ่ะพี่กายก่อนบ้าง
คิวหมดเลย
ผมคิดว่ากล้ามซิกแพคเนี่ยมันไม่น่าจะมาจากไขมันได้ มันไม่น่าแข็งขนาดนั้น ผมว่ามันน่าจะมีกล้ามอยู่
มันมีกล้ามเนื้ออยู่แล้ว
ใช่
มันไม่ใช่อยู่ๆจะมาสร้างขึ้นมาอะไรเงี้ยไม่น่าใช่ มันน่าจะมี
ใช่
แล้วเราทำให้มันชัดขึ้น
ครับผมครับ
น้องโฟกัส
ที่จริงไม่มีความรู้ด้านนี้นะ แต่เมื่อกี้แบบสงสัยไงว่าทำไมคนที่ยกสีน้ำเงินนะส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย ผู้ชายส่วนใหญ่อยากมีซิกแพคใช่ไหมเขาต้องรู้อะไรกันมาเขาเลยยกกับสีน้ำเงินกัน
เฮ้ยจริงๆเมื่อกี้ผู้หญิงยกสีแดงเป็นส่วนใหญ่
ใช่
สำหรับท็อปเนี่ยเขาไม่เคยมั่นใจอะไรขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลย
ค่ะ
มันมีอยู่แล้วครับพี่
จริงครับจริงครับจริง
มันอยู่ในร่างกายของเราพี่มันถูกไขมันบดบังเอาไว้
นั่น
เราไปเปิดหนังสืออนาโตมีได้เลย
ครับ
มันจะมีถ้าเราลอกผิวหนังออกไปมันเป็นชั้นของกล้ามเนื้อตรงนี้เนี่ยเป็น6ลูกหรือบางคนเป็น8ตามกรรมพันธุ์ชัดเจน
ทำไมเราถึงมีซิกแพค และคำตอบที่ถูกต้องก็คือสี แดงหรือน้ำเงินครับ
เงินอยู่แล้ว
สี
มหัศจรรย์พันกายไข่